เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ถ้วยรางวัลของลูกชายนะคะ เพื่อน อันถ้วยรางวัลจ้ะเพื่อนๆ จ้า อันนักต่อยมวยเนาะ เขาต่อยมวยแล้วเขาชนะเนาะค่ะเนาะ เอามาให้ชมค่ะ เอามาให้ชม มีอันหนึ่งเสมอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอันหนึ่งคืออันตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เป็นอัน อิหยังเขาเอิ้นอิหยังก็ภาษามวย <laughs> น็อกเนาะนะเนาะ ชนะน็อก ชนะไอ้ แล้วก็พวกนี้ก็ชนะ ชนะเฉยๆ จ้ะ ชนะ ชนะ สิมีอันหนึ่งคืออันนี้จ้ะ อันนี้เสมอกันจ้ะ อันนี้เสมอกัน ตัวนี้เสมอกัน นอกนั้นชนะหมดเลยจ้ะ อันนี้ก็ชนะน็อกเนาะจ้ะเนาะ อันใหญ่นี่ชนะน็อกจ้ะ ชนะน็อก รอบสอง รอบสองชนะน็อก เขาบ่ให้ต่อย เขาย้านคนตรงข้ามไอ้นั่นเนาะจ้ะเนาะ นอกนั้นก็เป็นชนะหมดเลยค่ะ ชนะหมด มีอันหนึ่งที่เสมอ ตรงนี้เสมอ ตัวนี้เสมอกัน เอามาให้พี่น้องชมจ้า เอามาให้พี่น้องชม นักมวยน้อย <laughs> นักมวยน้อย ชมนำกันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ห้องเขาจ้ะ ห้องเขาเนาะ แต่ว่าห้องมันรก ห้องมันรกจ้ะ จัดจั่งใดก็คือเก่าอยู่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งแค่อัน ไอ้ถ้วยรางวัลเขาเนาะจ้ะเนาะ ถ้วยรางวัลเขา อันถ้วยใหญ่นั่นของโรงเรียนจ้ะ ของโรงเรียน ของโรงเรียนจ้ะ อันถ้วยใหญ่เนี่ย อันนี้ก็เอาไปซ้อม ไปซ้อมมวยมาจ้ะ อันนี้ไปซ้อมมา เขาก็ให้มานำจ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพื่อนๆ ที่รับชมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อ เพื่อนๆ จ้า พอให้มีกำลังใจอันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ จะได้บ่ท้อนะเพื่อนๆ จ้า ขอให้ปังๆ แหน่เด้อ งวดนี้เนาะ อันคลิปนี้เนาะ โอ้ย เว้าผิด <laughs> อยากปังหลายเว้าผิดเลยพี่นะ งวดนี้ว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อเพื่อนๆ จ้า ขอบคุณค่ะที่มารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอามาให้ชมจ้า ความภูมิใจของพ่อแม่เนาะจ้ะเนาะ จ้า สวัสดีนะคะทุกคน